สาหร่ายของเรานะคะ นี่คือสาหร่ายสดๆจากทะเลเป็นสาหร่ายออร์แกนิก แล้วก็เราจะต้องมาล้างน้ำเปล่าหนึ่งรอบ แช่ในน้ำแข็งอีกหนึ่งรอบเพื่อความกรุบกรุบกรอบกรอบเด้งเด้ง สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Utada Jung ค่ะ ตามคำเรียกร้องค่ะ นี่ค่ะ คือสาหร่ายพวงองุ่น หลังจากมีแฟนคลับหนึ่งคนท้วน คอมเมนต์ว่าอยากให้กินสาหร่ายพวงองุ่น ซึ่งนี่คือสาหร่ายพวงองุ่นที่ เยอะมากเป็นถาดจ้า วันนี้ไม่แน่ใจว่าจะเป็นนางเงือกหรือว่าเป็นพยูนนะคะ ดูสาหร่ายก่อนว่าปริมาณแค่นี้โคตรโคตรเยอะ เยอะจริงๆเดี๋ยวเราจะมากินยำสาหร่ายพวงองุ่นกันค่ะ สาหร่ายพวงองุ่นนะคะ วิธีการทานก็จะเป็นนี่คือสดๆจากทะเลก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ แต่สาหร่ายพวงองุ่นจะต้องล้างน้ำจืดอย่างน้อยสองครั้งก่อนถึงจะทานได้ เดี๋ยวเรามาทดลองกันเลยค่ะ ก็คือจะเอาสาหร่ายหนึ่งช่อแบบนี้นะคะ ล้างในน้ำเปล่าก่อน เพื่อลดความเค็มค่ะเพื่อลดความเค็มนะคะ ถ้าเกิดว่าเราไม่ล้างน้ำเปล่าอย่างนี้ มันจะเค็มแล้วก็จะมีกลิ่นคาวนะคะ ล้างหนึ่งรอบนะคะ เขาบอกว่าสาหร่ายพวงองุ่นเนี่ยไม่สามารถที่จะผสมในน้ำยำได้เลยนะคะ ถ้าผสมในน้ำยำเลยเนี่ย มันก็จะแตกนะคะ จากพวงองุ่นเป็นเม็ดๆอย่างเงี้ยค่ะ น้ำแรกนะคะ แล้วก็ล้างในน้ำแข็งค่ะ แช่ในน้ำแข็งเพื่อความกรอบกรุบๆนะคะ คือชุดน้ำยำนะคะสำหรับสาหร่ายพวงองุ่น จะมีน้ำยำสาหร่ายพวงองุ่นแล้วก็ หอมแดง กุ้งสด กุ้งดิบปูอัดหน้าตาแบบนี้นะจ๊ะ ฟังเสียงสาหร่ายพวงองุ่นแบบกรึบๆแบบไม่ต้องเห็นหน้านะจ๊ะ นี่คือสาหร่าย หอม ขั้นตอนการกินสาหร่ายพวงองุ่นนะคะ มันก็ไม่ยากเลยค่ะ ก็คือเราจะต้องมีน้ำจิ้ม แล้วก็สาหร่ายที่เราล้างแล้ว แล้วก็แช่น้ำแข็งแล้วกรุบๆแบบนี้นะคะ นี่จ้า แบบนี้จ้า จิ้ม อืม อืม จิ้มเปรี้ยวแซ่บ